สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้อ่อมผักขี้เหล็ก อ่อมอุจจาระเหล็ก ใส่ภาพยนต์โคครับพี่น้อง กับไข่มดแดงนำ เอาเบิ่ง โอ้ นัวๆ แซ่บๆ นัวๆ กับตำหมากหุ่งนะครับ ตำหมากหุ่งก็แบบ โอ้ย แบบคักหลาย โอ้ ตอกแสง <laughs> มันอันสะท้อน มา กับผักกรอบผักชีแน่ มาพี่น้องมา ลมจั่งใดบุนี่ คือจั่งฝนสิมานี่ เสียงก็เป็นเสียงสิเหม่อๆ แหละล่ะ คือสิเป็นไข้ มาพี่น้องมา อ่อมใส่ไข่มดแดง ใส่หม้อพร้อม <laughs> ถืกบักพริกหน่วยบาดเนี่ย ลืมเบิ่ง จวดก่อนคำแรกเลยบาด ฉีดยาหม่องใดมึงมี แสบตาบาด <laughs> แสบตาเลยพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ อ่อมใส่ผักขาพี่น้อง คักหลายพุ้นน่ะ อวดตัวเลย ครบสูตรเลยมื้อนี้ ตำบักหุ่งพร้อม เข้าท่าเลย เอา เอา ไข่มดแดงแตก ไข่มดแดงแตกป๊อเลยพี่น้อง ดีดโด่งโลด เทิงแดดเทิงครึ้ม บรรยากาศมันคือ จักสิว่าจั่งใด๋ มื้อหนึ่งสองสามฤดูแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> มดแดง อันนี้ก็แซ่บแบบระดับภัตตาคารคือกันเด้พี่น้อง เพิ่นว่าดึงหูออกก็บ่ออกเพิ่นว่า ฮ้องจวกจวกอยู่ <laughs> อวยมาทางอาหารบ้านเฮาครับพี่น้อง จวดดีครับ <laughs> กึบๆ แซ่บๆ จวดๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละความแซ่บ ฟังเสียงหนัง ฝูงบินต่ำ <laughs> หลายเนาะพี่น้องเนาะ ยามนี้ โอ้ อากาศฮ้อนอ้าวอะ อันนี้ก็สิอุ่นๆ อันนี้ก็สิเผ็ดๆ บาดนี้ คือไปนำกันลางงางแท้เนาะบาดนี้ <laughs> ไปนำกันลางงางเลยพี่น้อง เอาออกก่อนจักหน่อย <laughs> มา คักหลายพี่น้อง คักหลายหยังวะติ แซ่บจวด <laughs> เปิดฮอดเหงื่อไหลบัดนี้ ไหล ลมอยู่หั่น เหงื่อไหลย้อยเลย มันเผ็ดติแหละ <laughs> สุดยอดแนวแซ่บเลยแหละ อ่อมผักขี้เหล็ก ป๊าด ตำหมากหุ่งก็ใส่เทิงพริกเคิ่ม เทิงพริกสุก เผ็ดจวดหลาย <laughs> สังเกตเหงื่อย้อยหน้า <laughs> เผ็ดคักเด้อพี่น้อง ตัวนี้ เอาไว้นี่ก่อน อุตส่าห์หลบ <laughs> คักพี่น้อง ว่าแม่นไปกินอัน เพิ่นว่า เปรียบเทียบว่า ได้ยินแต่เพิ่นว่ามันแซ่บ ว่าไปกินอีหยังเกาะ อยู่ภัตตาคารเพิ่นว่า จักเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง <laughs> ผมก็แซ่บในฉบับของผม เปรียบเทียบกับของเพิ่นก็แซ่บๆ ระดับภัตตาคารคือกัน <laughs> โอ้ย <coughs> สิเผ็ดๆ สิจวดๆ จักหน่อย มื้อนี้เข้าท่าพี่น้อง เอาอันตำหมากหุ่งมาแกล้มนำนะครับ กับหนังสิกรุบๆ โอ้ แซ่บครับ อ่อมผักขี้เหล็ก บ่ได้กินโดนแล้ว เอา จัดแซ่บๆ เทิงอันฮ้อน เทิงเผ็ด เทิงเหื่อ เบิ่งพี่น้องไหลมานำข้างตาเนี่ย เอ้า ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง สิมืดๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าหว่างหั้นตั้งหม่องนี้มันครึ้ม ตั้งแล้วแดดบาดนี้ <laughs> แดดแล้วก็ยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอา หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ก็มีแดดฮ้อนนะครับ มีความฮ้อนความอบอ้าวนะครับ ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานตากแดด เพราะว่ามันมีอัน อิหยังก็เขาว่าฮีทสโตรก ฮีทสโตรก เป็นโรคที่เขาเอิ้นว่าลมแดดนะครับ เป็นโรคลมแดด ไปแบบจุดปุดเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ คนที่เป็น ยิ่งถ้าเป็นอันโรคประจำตัวนะครับ ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นบรรยากาศ มันเป็นสภาพอากาศ มันเปลี่ยนนะครับ บ่คือแต่กี้ บางคนว่า โอ้ย สิเป็นหยัง ข้อยเคยเฮ็ดอยู่ ก็เคยอยู่พี่น้อง แต่ว่าเรื่องของสภาพอากาศคุมื้อมันบ่คือเก่านะครับ แล้วก็อาหารการกินก็บ่คือเก่าเด้ สภาพร่างกายเฮาก็เปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพนะครับ ออกแดดออกหยังก็เบิ่งอาการเจ้าของนำพี่น้องเนาะ โดยความเป็นห่วงจากบ่าวท้าวนี่ล่ะ <laughs> เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มื้อนี้อ่อมขี้เหล็กตำหมากหุ่ง โอ้ แซ่บ แซ่บคักนะครับ ฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ